Crosshair หรือ CURSOR นะครับ คือส่วนที่ขยับเป็นเส้นยาวๆกากบาท จะปรับให้สั้นหรือให้ยาวหรือเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยเข้าไปที่ Option นะครับ เราจะเข้าไปที่ตรงบรรทัดคำสั่ง หรือจะพิมพ์คำสั่งย่อ โอ พี Space Bar ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วไปส่วนของแท็บของ Display นะครับ Crosshair นี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะปรับความสั้นยาวได้แล้วกด Apply กดโอเคครับ Crosshair ก็จะสั้นตามที่เพื่อนๆได้ปรับตั้งค่านะครับ ลองดูกันอีกทีนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าคำสั่งโดยพิมพ์ โอ พี หรือคลิกขวาแล้วเลือก Option ตรงที่บรรทัด Command ได้ แล้วไปเลือกแท็บของ Display นะครับ เราจะปรับสีนะครับ เราก็ไปเลือกที่ของ Color ครับ ปุ่ม Color อันนี้อยู่ในหน้าโมเดลนะครับ ก็เลือกในหน้าตรง Context นะครับ เลือก สอง ดี Model Space และไปที่ช่องของ Interface Element ก็คือของ Crosshair นะครับ ผมจะปรับให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กด Apply Cross ไปนะครับ หรือเราจะปรับความยาวให้สั้นกว่านี้นะครับ อ่า แล้วกดปุ่ม Apply กดปุ่มโอเค Crosshair ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง และมีขนาดตามที่เราได้ปรับเมื่อสักครู่แล้วนะครับ